ก็ Hometown จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วครับผมจริงๆอัลบั้มนี้ก็เตรียมมาประมาณปีครึ่งครับผมซึ่งเป็นอัลบั้มที่เตรียมนานที่สุดที่เคยเตรียมมาเลยครับผมแล้วก็เอ่อมันก็มีหลายๆ detail ที่ผมอยากที่จะแบบว่าที่ผมใส่ใจแล้วก็อยากให้มันออกมาดีอะครับผมแล้วก็อืมก็ถือว่าเป็นอัลบั้มเพื่อบ้านเกิดของเราทุกๆคนตรงนี้แล้วกัน
ใส่ความเป็นไทยไปมากน้อยขนาดไหนแบบสำหรับ
อืมก็คือผมรู้สึกว่าผมอยากใส่ความเป็นตัวเอง ซึ่งยังไงผมก็เป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งผมอยากใส่ความที่มันเป็นความเป็นไทยที่คนไทยเขาเห็นจริงๆ
อ่า
ไม่ใช่ความเป็นไทยที่นักท่องเที่ยว T-pop ก็แปลว่า Thailand Pop ครับ
อืมแต่คือแบมเพิ่งเหมือนก้าวเข้ามาในการเป็น
อืม
T-Pop
อ๋อนี่ผมเพิ่ง debut T-Pop เหรอเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
อ้าวเหรอใช่เป็นเออผมเป็นน้องใหม่เลยเหรอ
เราเป็นศิลปินใหม่ T-Pop นะคะ
ใช
เออเป็นน้อง่ใหม่ T-Pop เขาเป็นน้องใหม่ T-Pop
เออ เอ่ออันนั้น <laughs> ก็ก็ดีครับผมแต่ว่าทำไทยจริงสามคนเนี้ยเหตุผลอ่ะก็จะมี detail ที่ต่างกัน แต่ว่าผมรู้สึกว่าโอเคสามคนมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันครับผมจะมีเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวมาก และผมชอบที่เขาเป็น artist จริงๆครับผมคือ แต่ว่าสิ่งหลักของเขาเนี่ยก็คือการร้องการเต้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
หนึ่ง
อื
เกสยังไง
ม
งานยังไง
อันนั้นไม่ใช่ spoil นะเขาเรียกบอกเลย <laughs> เอ่อนิดนึงเหรอครับผม โอเค รอบเนี้ย จะมีคนมา เอ่อ จะมีคนที่ยิ่งใหญ่
อ่า
มาเอ่อตัดชุดให้ผมโชว์
อ๋อ
แต่ว่ามีคนอยากสิงร่างเขาเต็มไปหมด
โห
เออสิงร่างนิชากันทั้งประเทศแล้วเนี่ย
เอออยากเป็นนิชา
อืม เออสู้ๆนะครับพี่นิชา
โอ้ เอาอย่างนี้
ก็ไม่รู้จะยังไง
ใจใจพวกพี่เตรียมใจยังไงก่อนดู
ยังไง ยังไง
เตรียมใจไงก่อนดู
เอ็ม วี
เออ
โพแม่โพแฟนอย่างเงี้ยต้องเตรียมใจอะไร
เออ
โอ้แม่
ทีมแฟน
เออ
โพแฟนโพ
หรือเปล่า
ทีมแฟน
พี่สาว